โอกลับยังครับพี่ต่อต่อ
สวัสดีนะคะ
ไม่รู้ครับ ผมไม่ได้ติดตามเลยครับ
วันนี้เก๋กะพามา ดูเย็บผ้านะคะ
เดี๋ยวผมกลับไป
เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง
จะดูให้ว่าเจมส์ไม่ใช่ ว่าโอกลับมาหรือยังนะ แต่ว่าผมไม่ได้ตามหานะ
รับจ้างรับเหมา
ผมพาน้องชาย
ผ้ามาจากโรงงาน แล้วก็เอามาเย็บนะคะ
มาตัดผมครับ
ราคารายได้ก็
พาเจมส์ธีรเดชมาตัดผมฮะ
ไม่มากเพราะว่า
นี่นักร้องในสังกัด
ค่าเย็บมันนิดเดียว แต่เย็บเอาปริมาณ
คนล่าสุดฮะ
ถ้าเราเย็บมากเราก็ได้มาก ทุกครั้งที่เหยียบจักรเหยียบตีนผี ไม่ใช่เหยียบ ทุกครั้งที่เหยียบจักร ก็หมายถึงว่าเรากำลังได้เงินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตลอด ถ้าเราหยุดจักร เราก็ไม่ได้ตังค์ เพราะฉะนั้นเกะกะก็เลยขยัน ขยันเหยียบ
คนนี้ดังแน่นอนเดี๋ยวรอให้หายก่อน
ตลอด ดึกๆเคยเย็บถึงตี
ดังแน่นอน
4 ตี 5ก็มี
นี่ผมพูดเป็นการเป็นงานนะผมพูดเรื่องจริงเลยนะ
คือมันเหมือน
เดี๋ยวผมจะพาไปออดิชั่น
เงินอ่ะ มันเป็นตัวล่อใจอ่ะ
เวิร์คพอยท์ พอรู้จักอยู่
เพราะว่า เราเห็นเงินได้เงินเยอะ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 เราก็ดีใจดีใจแล้วมีความสุข
เดี๋ยวจะพาไปออดิชั่นที่เวิร์คพอยท์ อันนี้เรื่องจริงนะเรื่องจริง
ก็เลยสู้ตาย ก็เลยเย็บตลอดสู้ตายโดยที่ ไม่รู้กลางวันกลางคืน ขอให้มีแรง เย็บตลอด พอได้เงินได้ทองมาเราก็ดีใจใช่ไหมคะ
ถ้าผมพาไปออดิชั่นที่เวิร์คพอยท์ ถ้าน้องเข้ารอบเนี่ยน้องได้ขึ้นเวทีถ้าเขาให้โหวต
ที่รับเอามาเย็บนะบางที
ยังไงช่วยกันโหวต
มันมีหลายอย่าง
คะแนนให้ด้วยนะฮะ
บางทีก็เป็น Aloha shirt
ยังไงช่วยกันโหวตคะแนนให้ด้วยนะ
apron apron ก็คือผ้ากันเปื้อน
จริงๆ
แล้วก็เย็บกระเป๋า
นี่ขอแรงเชียร์แรงใจเป็นเรื่อง
เย็บชุด
เป็นการเป็นงานเลยนะ
โมโม
ถ้าออดิชั่นผ่าน
ชุดยาวของฮาวายเอียนนะคะ
ถ้าเขาให้โหวตคะแนน
โดย ทุกอย่างใช้ผ้าลายฮาวายเอียนทั้งหมด
ช่วยกันโหวตให้น้องด้วยนะ
แล้วก็เย็บ
เอาเอกที่คุงไปด้วยเหรอ
กระเป๋าเล็กกระเป๋าใหญ่ backpack อะไรเย็บหมดเลย
ว่ามันจะไปหัวเราะ
เย็บทุกอย่างแล้วแต่ว่ามัน
ให้ครูสลาดูดิ
มีงานอะไร
เอาเอกไปนี่ครูสลาขำไม่หยุดเลยนะบอกให้
แล้วก็เนี่ย ตอนนี้ก็เย็บแมส
เอาเอกไปนี่
แล้วก็
รับรอง
ไม่ใช่แอมแมสเกะกะเย็บเองเย็บเองขายเอง
อาจารย์โน้ตครูสลา
เพราะเรามี company
แล้วก็สุนารีเนี่ยขำคิดแตกคิดแตนเลยบอกไว้ให้
เรามีแบรนด์เนมของตัวเอง ก็เลยเย็บ ได้ขายได้ เพราะเราจดทะเบียนการค้า
แล้วนึกสภาพ
เกะกะจดทะเบียนการค้า
ครูสลาขำเนี่ยหรือว่าอาจารย์โน้ตขำเนี่ยเห็นเอกที่คุง
แล้วก็
คุณคิดว่ารายการเขาจะ
มีแบรนด์เนมของตัวเองนะคะชื่อแบรนด์คือ Holole
สามารถดำเนินรายการต่อไปได้ไหมอ่ะ ลองคิดสภาพอ่ะคุณนึกภาพนะ
Holole เป็นภาษาฮาวาย นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
คุณนึกภาพนะเอกที่คุงยืนกลางรายการไมค์ทองคำ
นะคะเนี่ยค่ะเนี่ย
แล้วก็นึกถึงหน้าครูสลาอาจารย์โน้ตแล้วก็
เสร็จแล้วค่ะ
สุนารี
นี่คือโดนัทรัดผม เป็นลายฮาวายเอียนนะคะเป็นลายฮาวายเอียน
คุณลองนึกภาพตามนะแล้วเอกที่คุง
ทุกอย่างเป็นของฮาวายเอียนทั้งหมดค่ะ
มันไปยืนบนเวทีเลย
ครับแล้วก็
แล้วครูสลาถามมันว่า
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
วันนี้จะมาร้องเพลงอะไรครับ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ